สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอ้อนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการออกแบบโปรแกรมนะคะ ด้วยการเขียนผังงาน ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนนะคะบันทึกลักษณะ สัญลักษณ์ของการเขียนโปรแกรมนะคะ ซึ่งเป็นการเขียนผังงานออกมานะคะ ซึ่งคุณครูให้เด็กๆไปทั้งหมด 7 ข้อนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ทบทวนนะคะ แล้วก็ไปอ่านความหมายแล้วก็ชื่อเรียกของเขาให้ถูกต้องนะคะ ถ้าใครเข้าใจในสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ชื่อเรียกแล้วก็ความหมายนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะเขียนผังงานได้ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูมีสถานการณ์นะคะ มาให้เด็กๆได้ ใช้ เขียนผังงานกันนะคะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน สำหรับสถานการณ์แรกนะคะ คุณครูอ้อได้ยกตัวอย่างสัญลักษณ์มาไว้ให้เด็กได้ศึกษาไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ สถานการณ์แรกนะคะคือ การนะคะต้องการที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลหารของจำนวน2จำนวน โดยให้ผู้ใช้นะคะระบุตัวตั้งนะคะ แล้วก็ตัวหาร จากนั้นนะคะก็จะแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ เด็กๆคิดว่าเราจะใช้สัญลักษณ์อะไรบ้างคะเพื่อที่จะ เขียนผังงานนะคะ อันแรกเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าอะไรคะลองพิจารณานะคะถอดคำ พูดนะคะถอดบทความออกมาให้ ดึงสัญลักษณ์เข้าไปใช้งานได้นะคะ อันแรกนะคะ เด็กๆก็จะรู้ว่าการเขียนแผนผังงานทุกอย่างนะคะ เราจะเริ่มด้วยการใช้จุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นสัญลักษณ์ก็อย่างที่เด็กๆเห็นนะคะ เริ่มต้นการทำงาน จากนั้นนะคะเขาบอกว่าเพื่อหาผลลัพธ์ของ2จำนวนนะคะ การก็ต้องนะคะ รับค่าตัวตั้งแล้วก็ตัวหารจากผู้ใช้นะคะ โปรแกรมก็จะเขียนมาแบบนี้นะคะ คือต้องรับค่าตัวตั้งและตัวหารจากผู้ใช้ จากนั้นนะคะ ก็จะได้ ผลหารหาผลหารของตัวแปรที่รับมา นั้นนะคะ เขาก็จะแสดงผลหารออกทางหน้าจอนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะ จะเป็นการแสดงผลลัพธ์ทางหน้าจอ สุดท้ายนะคะ ก็จะสิ้นสุด นี่คือข้อความของ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลหารของจำนวน2จำนวนนะคะ โดยให้ผู้ใช้ระบุตัวตั้งและตัวหาร ก็จะได้ตัวอย่างดังภาพนี้นะคะ คุณครูยังมีสถานการณ์ที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สถานการณ์ที่2นะคะคุณครูก็ยังยกตัวอย่างนะคะ ทั้ง7ตัวอย่างมาให้เด็กๆได้คิดตามไปด้วยนะคะว่า กิ่งนะคะต้องการที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจสอบตัวเลขที่รับมาว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ โดยให้โปรแกรมนั้นแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ แน่นอนค่ะ อันดับแรกที่เราจะเขียนโปรแกรมนะคะ เราก็ต้องนำสัญลักษณ์จุดเริ่มต้นนะคะ มาเริ่มในการเขียนโปรแกรม จากนั้นเด็กๆคิดว่าควรจะเป็นสัญลักษณ์ไหนคะ ลองตอบในใจนะคะ ลองวิเคราะห์ดูว่าสัญลักษณ์ต่อไป แล้วก็ข้อความต่อไปนะคะ จะเป็นยังไง ค่ะ แน่นอนนะคะ เราก็ต้องรับค่าตัวตั้งและตัวหารจากผู้ใช้นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์การรับข้อมูลค่ะ เป็นการนำข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์ จากนั้นค่ะ ก็จะเริ่มมีการตัดสินใจนะคะ มีตัวการตัดสินใจเข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งก็คือตัวเลขที่รับมาหาร2ตัวนะคะ ตัวเลขที่รับมาหาร2ลงตัวหรือไม่นะคะ ถ้าใช่นะคะ คือการหารลงตัวถ้าใช่นะคะ ก็จะเป็นจำนวนคู่แน่นอนนะคะ เลขตัวนั้น แต่ถ้าเลขตัวนั้นนะคะนำมาหาร2แล้วไม่ลงตัว ก็จะเป็นจำนวนคี่นะคะ โจทย์ต้องการนะคะ บอกว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ เราก็ใช้2มาหารนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ จากนั้นนะคะ ก็จะมายังจุดเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรม นี้ก็เป็นการรับค่ามาแล้วก็หาร2นะคะ เพื่อหาจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอค่ะ ต่อในสถานการณ์ที่3นะคะ เรามาดูกันต่อ ซึ่งในสถานการณ์นี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่3นะคะ คือการต้องการที่จะเขียนโปรแกรมที่รับค่าตัวเลข1ตัว แล้วให้โปรแกรมนะคะ แสดงตัวเลขนั้นออกทางจอภาพ และลดค่าตัวเลขลงทีละ1 โดยแสดงค่าตัวเลขทุกครั้งที่ลด จนกระทั่งแสดงค่าตัวเลขเท่ากับ0แล้วจึงลบโปรแกรมนะคะ คุณครูสร้างผังออกมาให้เด็กๆก่อนนะคะ ให้เด็กๆทำความเข้าใจกับผังก่อนนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าคุณครูอาจจะไม่มีผังให้เด็กๆนะคะ เด็กๆต้องทำความเข้าใจในการเขียนผังงานด้วยนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้คุณครูได้วาดผังออกมาให้เด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆนั้นนำข้อความนะคะที่คุณครูได้กำหนดให้นั้น เติมลงไปในผังงานให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งข้อความมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คำแรกนะคะก็คือสิ้นสุด แสดงค่าตัวเลข แสดงค่าตัวเลข รับค่าตัวเลขจากผู้ใช้ เริ่มต้น ค่าตัวเลข-1ค่าตัวเลขมีมากกว่า0หรือไม่ ใช่ ไม่ใช่นะคะ คุณครูให้เด็กๆนะคะนำข้อความนี้นะคะที่กำหนดที่เด็กๆเห็นนะคะ มาเติมลงไปในผังงานที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เติมให้ถูกต้องนะคะ ให้ถูกตำแหน่งของเขานะคะ สัปดาห์นี้คุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ และก็ให้เด็กๆนั้นย้อนกลับไปนะคะ ไปดูความหมายของผังงานนะคะ แล้วก็จำสัญลักษณ์ของเขาให้ได้นะคะ แล้วเราก็จะได้เรียนในขั้นต่อไปนะคะ แล้วก็จะทำให้สามารถที่จะเข้าใจเนื้อหาต่อไปได้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คลิปครูอ้อหมดเวลาลงแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ